สวัสดีค่ะทุกคนไอ้น้ำนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปที่หลายๆ คนอาจจะอยากรู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนชอบ ดี เอ็ม ถาม topic นี้กับเราเหมือนกัน เราจะมาทำ how much I spend in a week ซึ่งก็คือ หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยเราใช้ตังค์เท่าไหร่ในอเมริกานะคะ คลิปนี้นอกจากจะให้คนไทยได้เห็นว่าอยู่อเมริกาต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ อีกอย่างก็คือมันก็ทำให้เราได้แบบ keep track กับตัวเองด้วยว่าตัวเราเนี่ยใช้ตังค์เท่าไหร่ในอาทิตย์หนึ่งนะคะ มันก็เหมือน benefit เราไปในตัวด้วยเหมือนกันนะคะ แต่จะขอพูดตั้งแต่ต้นคลิปนี้เลยว่าเราไม่ได้ใช้ตังค์เท่านี้ทุกอาทิตย์นะคะ บางอาทิตย์ก็อาจจะน้อยกว่านี้ บางอาทิตย์ก็อาจจะมากกว่านี้ ก็แล้วแต่ว่าในแต่ละอาทิตย์นั้นเนี่ยทำอะไรนะคะ เราก็ไม่อยากจะให้ทุกคนคิดว่ามาอยู่อเมริกาเนี่ยต้องใช้ตังค์เท่านี้เป๊ะๆ บางคนค่าใช้จ่ายก็อาจจะเยอะกว่าเรา บางคนค่าใช้จ่ายก็อาจจะน้อยกว่าเรา ก็คือมันแล้วแต่คนแล้วแต่ situation แล้วแต่ที่อยู่ มันก็มีหลายปัจจัยนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่า situation ของแต่ละคนเนี่ยมันคืออะไรโอเคเราไม่พูดมากแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ วันแรกของอาทิตย์ เราทำงานวันนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราน่าจะซื้ออะไรมากิน กาแฟนั่นเองนะคะเช้านี้เรา spend ไปแล้ว สี่จุดหนึ่งเก้า ดอลนะคะ เราซื้อ iced coffee มากิน เดี๋ยวไปทำงานกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยมา vlog กันต่อว่าเราใช้จ่ายอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้วนะคะ เราก็เพิ่งได้พักกลางวัน หิวมากๆ วันนี้เลยเลือกที่จะซื้อ Chipotle เพราะว่าตอนเช้าเรากินไปแค่กาแฟนะคะ มื้อนี้ราคาทั้งหมด สิบสามจุดเจ็ดสาม รวม fountain drink ที่เราซื้อมาด้วย มันถูกกว่าที่ปกติเราจ่ายนิดหน่อยเพราะว่าปกตินะมันจะมีกัวกาโมเล่นะคะ แต่ว่าวันนี้กัวเขาหมด แล้วเราก็ต้องมานั่งกินในห้องที่เขาตรวจคนไข้นะคะ เพราะว่าเราไม่อยาก vlog ข้างนอก ไม่อยากให้คนเห็น อันนี้ก็คืออาหารของเรามื้อนี้อู้ คนที่เนี่ยคือเขาชอบกิน Chipotle กันมากเพราะว่าเราสามารถเลือกว่าเราอยากได้อะไรแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปอย่างสองอย่างเนี้ยรสชาติมันจะเปลี่ยนไปเลย ก็คือจานที่เรากินเนี่ยรสชาติมันก็จะไม่เหมือนจานที่คนอื่นกิน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำงานอะไรเสร็จเรียบร้อยละเมื่อกี้นี้เราแวะกลับไปที่บ้านเพื่อไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดยิม เพราะว่าเราจะไปยิมกันนะคะ ปกติเนี่ยเราจ่ายค่า gym membership เดือนละ สี่สิบ ดอลซึ่งถ้าเกิดคิดเป็นรายอาทิตย์ก็เป็นอาทิตย์ละ สิบ ดอลนะคะ จิมที่เราไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกมากแล้วก็ไม่ได้แพงมากก็คือปานกลางนะคะ ก็อาจจะมีoption อื่นที่ถูกกว่านี้ แต่ว่าเราชอบที่นี่โอเคเดี๋ยวไปเข้ายิมกันเลยดีกว่าไปเพิ่งกลับมาจากยิมก็มีอาหารรอแม่ทำกับข้าวนะคะวันนี้ ปกติเวลาแม่ทำกับข้าวแม่จะทำเป็นแบบเยอะๆ แล้วก็ให้เรากินได้ทั้งอาทิตย์เลยสำหรับเมนูวันนี้ที่แม่ทำก็คือแซลมอนเทริยากิกะเพราแล้วก็กิมจิ fried rice นะคะสำหรับดินเนอร์วันนี้ที่เราจะกินก็คือ ผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ ขโมยไข่ดาวจากกิมจิ fried rice มาใส่ มื้อนี้ไม่เสียตังค์ ฟรีเพราะว่าแม่ cook zero dollar ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้ว ทั้งวันเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ตังค์ทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่านี่เราเพิ่งไปซื้อ grocery มา เราอยู่ที่ Lotte นะคะ ซึ่งเป็น Asian Supermarket Lotte คือที่ที่แบบขายอาหาร ingredients ขนมที่มาจากฝั่งเอเชียนะคะเวลาอยากจะกินอยากจะทำอะไรที่เป็นแบบไทยเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราก็จะมาซื้อของที่นี่สำหรับวันนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยราคา หกจุดเก้าหก นะคะ เราซื้อมาแค่ สาม อย่าง อย่างแรกที่เราซื้อมาก็คือ tomato นะคะ เราซื้อมาเป็นอาหารเช้า เดี๋ยวจะทำให้ตัวเองกินสำหรับวันที่ไปทำงาน ส่วนอย่างที่สองก็คือต๊อกบกกี snacks เป็นของโปรดเราเลย เราชอบกินอันนี้มากเพราะว่ามันเหมือนต๊อกบกกีอะแต่ว่ามันกรอบแค่นั้นแหละ ส่วนอันนี้ก็คือ aloe drink ซึ่งก็เป็นเรียกว่าอะไรอะน้ำว่านหางจระเข้เราชอบมาก ช่วงนี้ติดอันนี้มากค่ะ ฮิวสันมาอยู่บ้านเราสองสามวันนะคะ เราก็เลยพาฮิวสันมาเล่นที่ Bark Social ซึ่งเป็น dog park ที่สามารถปล่อย leash ได้เลย ให้หมาได้มาเล่นด้วยกันนะคะ ที่นี่มันดีตรงที่ว่าหมาทุกตัวที่เข้ามาเนี่ยต้องมีใบฉีดวัคซีนให้ครบนะคะ ซึ่งมันทำให้เป็น safe environment สำหรับทั้งคนแล้วก็ทั้งหมา คนที่เป็นเจ้าของหมาเขาก็จะรู้สึกสบายใจที่สามารถเอาหมาเขามาที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดหมากัดกันอะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคน้อยกว่า ราคาที่เข้ามาที่นี่ที่เราจ่ายไปวันนี้ราคา สิบ ดอลนะคะ แล้วก็เราซื้อน้ำมากินด้วยราคา สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะ เราต้องไปทำงานเราก็เลยรีบตื่นเช้ามาทำข้าวเช้าให้ตัวเองกิน เพราะว่าวันนี้กว่าจะได้พักกินข้าวก็ต้องสี่ห้าโมงไง เราต้องรอให้คุณหมอกลับบ้านก่อนเราถึงจะไปกินข้าวได้นะคะ เราจะกินแค่กาแฟแบบวันนั้นก็ไม่ไหวเพราะว่าหิวเกิน ตอนนี้เรากำลังทำ tomato and egg ซึ่งเป็น Chinese dish ที่พ่อแม่ของแฟนเราสอนเราทำนะคะ เราติดกินอันนี้มากทั้งทั้งที่จริงๆ เราไม่ชอบกินมะเขือเทศ เพราะเราไม่ชอบแบบเวลากัดแล้วน้ำมันออกมา แต่พอเอามาทำอย่างนี้แล้วรสชาติมันอร่อยดีอะอาจจะเพราะว่ามันมีไข่หรือน้ำมันระเหยไปแล้วหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เชื่อก็ลองทำดูกันเองได้นะคะ อาจจะกลายเป็นคลิป what I eat in a week ไปแล้วมั้ง เพราะว่ามีแต่ทำอาหารแล้วก็กินอาหาร โอเคทุกคนตอนนี้เราได้พักสักทีนะคะ กว่าจะได้พักเหนื่อยมาก ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งแล้ว วันนี้เลิกงานช้าหน่อย เลิกงานสองทุ่มนะคะ ก็เลยรู้สึกเหนื่อยๆอย่างเงี้ยแหละเพราะว่ารู้สึกเหมือนวันมันยาวๆไงไม่รู้สำหรับวันนี้เราซื้อ Panda Express มากินนะคะ ซึ่งก็เป็นอาหารจีนแต่ก็ไม่ใช่จีนที่แบบ authentic หรอก แต่ว่ามันอยู่ข้างหน้าที่ทำงานไงเราก็เลยแค่เดินออกไปก็เจอแล้ว ง่ายดีก็เลยเอาอันเนี้ยสำหรับมื้อนี้ total ทั้งหมดที่เราจ่ายไปคือ สิบห้าจุดสองเจ็ด ดอลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คืออาหาร เป็นสิ่งที่เราชอบที่สุดจากที่นี่นะคะ ก็คือ chow mein แล้วก็ honey walnut shrimp taste test กันดีกว่า Very good. สำหรับข้าวกลางวันวันนี้เราแพ็คมาเองนะคะ ก็คือ tomato and egg นี่พอดีว่าวันนี้อยากจะประหยัดตังค์ในการกินข้าว เลยแพ็คมากินเองมากนะคะ ระหว่างทำงานเรานึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งก็คือ เรามี cost อีกอย่างหนึ่งที่เราลืม mention กับทุกคนไป มันคือ cost ค่าโทรศัพท์ของเราที่เราต้องจ่ายทุกเดือนนะคะ เดือนละ ห้าสิบห้า ดอลซึ่งตกแล้วก็ประมาณอาทิตย์ละ สิบสามจุดเจ็ดห้า นะคะ ตอนนี้เรากำลังช้อปปิ้งอยู่นะคะ พอดีว่ากินข้าวเสร็จแล้วมีเวลาเหลือ แล้วที่ทำงานเราอยู่ในเดอะมอลล์พอดี อันนี้น่ารักมากเลยสำหรับใส่อันเนี้ย Halloween theme เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาจากพักกลางวันแล้วนะคะ เราได้ Bath and Body Works มา สิ่งที่เราได้มาวันนี้ก็คือ hand sanitizer ห้า อัน พอดีว่ามันมีดีลซื้อ ห้า อันจ่าย แปด ดอลนะคะ รวมทั้งหมดแล้วรวม tax อะไรเรียบร้อยแล้วก็เราจ่ายไป แปดจุดห้าสาม เราซื้อมา สามกลิ่นนะคะ Japanese Cherry Blossom สอง อัน Champagne Toast หนึ่ง อัน แล้วก็ Champagne Apple and Honey สอง อันนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็อยู่เดทกับ Horse ตอนนี้ก็อยู่กันที่ Shake Shack นะคะ อันนี้เป็นของชื่อดังของอเมริกาเลยนะคะ Shake Shack นี่ total ทั้งหมดของมื้อนี้นะคะ คือ สามสิบจุดเจ็ดศูนย์ ดอลอันนี้คือเราจ่ายให้ Forest เพราะว่าเราตกลงกับ Forest ว่าถ้าเกิด Forest จ่ายค่า Top Golf ก็คือ activity ที่เรากำลังจะไปทำนะคะ เราจะจ่ายค่าอาหาร โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ Top Golf กันเลยดีกว่า เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วนะคะ วันที่ หก วันนี้เป็น weekend เราก็เลยมาเที่ยวที่ ดี ซี นะคะ มากิน brunch กับเพื่อน brunch ก็คือ lunch slash breakfast ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ restaurant นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา vlog กันว่าเรา spend ไปเท่าไหร่วันนี้ มื้อนี้ที่เราจ่ายไปก็คือ ห้าสิบสามจุดเจ็ด ดอลนะคะ อันนี้ก็คือรวมทิปรวม tax อะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็ถือว่าแพงนิดนึงนะสำหรับมื้อนี้ แต่ว่าเราก็มาเพื่อมาเก็บ memories มา catch up กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เราก็ on the way ไปทำกิจกรรมอย่างต่อไปแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีว่าเรารู้สึกเหนื่อยมากก็เลยแวะซื้อ Starbucks Ice Coffee มากิน แล้วก็ซื้อมัทฉะลาเต้ไอซ์ให้บางหันกินด้วย ราคาทั้งหมด สิบจุดแปดสอง ดอลนะคะสำหรับ สอง แก้วนี้ เราซื้อให้บางหันกินเลี้ยงบางหันอันนี้ ถือว่าเป็นค่า baseball game ที่บางหันจ่ายให้ ทั้งที่จริงๆมันราคาไม่เท่ากัน baseball game ราคาอะไรบางหัน
สี่สิบบาท
ก็ฟรีเหมือนเดิม zero dollar เราอยู่กันที่สนามแคมเดนยาร์ดซึ่งเป็นสนามของโอริโอที่เรามาเชียร์วันนี้ นี่โอริโอแล้วเราก็ใส่สีส้มมาเพื่อมา represent Oreo กันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราลืม mention อีกอย่างหนึ่งก็คือคู่แข่งของ Oreo วันนี้ก็คือ New York Yankee ที่หลายๆคนอาจจะรู้กันเพราะว่าคนไทยชอบใส่หมวก Yankee New York Yankee เนี่ยเป็นหนึ่งในสองเบสบอลทีมที่มาจากนิวยอร์กนะคะ ส่วนโอริโอเนี่ยก็คือเป็นทีมที่มาจากแมริแลนด์เราเชียร์โอริโอเพราะเรามาจากแมริแลนด์ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วนะคะ ก็คือวันสุดท้ายของอาทิตย์นั่นเองสำหรับการจบวันนี้เราจะเติมแก๊สคืนให้แม่นะคะ เพราะว่าพอดีว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้รถแม่ระหว่างที่รถเราซ่อมอยู่ อย่างหนึ่งที่เราอยากจะโชว์การเติมน้ำมันให้ดูด้วยอะเพราะว่าเราต้องเติมน้ำมันเองที่นี่นะคะ มีแค่รัฐเดียวหรือไม่กี่รัฐที่อเมริกาเองที่เขามีเด็กปั๊มพอมันเต็มถังแล้วอ่ะมันจะเด้งออกมา แล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็ปิดกลับไป ราคาทั้งหมดวันนี้ที่เราเติม ยี่สิบเก้าจุดแปดสาม
ห้าแกลลอน
เอาละค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับ เจ็ด วัน หนึ่ง อาทิตย์ที่เรา spend เรามาสรุปกันดีกว่าว่าทั้งอาทิตย์เนี้ยเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ เราใช้จ่ายไปทั้งหมดราคาขอ drum roll หน่อย สองร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า ดอลนะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วตามต้นคลิปนะคะ ก็คือบางอาทิตย์เราอาจจะใช้จ่ายเยอะกว่านี้ หรือบางอาทิตย์ก็อาจจะใช้จ่ายน้อยกว่านี้ คือมันก็แล้วแต่ว่าแต่อาทิตย์เราทำอะไร แต่อาทิตย์นี้เราก็อาจจะใช้เยอะนิดนึง เพราะว่าเราทำ activity เยอะ แต่ก็คือไม่ใช่แบบนี้ทุกอาทิตย์นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy how much I spend in a week คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ turn on my post notification ด้วยนะคะ โอเค ถ้างั้นเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปละ บ๊ายบาย
Now when I drive around, don't fill it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me.